สวัสดีค่ะ เปิดกันมาแบบหน้าบานๆเลยนะคะ ตอนนี้นาอยู่ที่ เอ่อสวนการค้าพาราไดส์พาร์คค่ะ มาถึงที่งาน cactus อะไรนะ เดี๋ยว <laughs> เขาไปดูกัน เดี๋ยวนะ นี่ค่ะชื่องาน Cactus by my side งานนี้มีงานนี้มีตั้งแต่วันที่ สิบเก้า วันนี้นะคะ วันเสาร์จนถึงพรุ่งนี้ วันที่ ยี่สิบ ค่ะ นี่ค่ะ งานจะมีสองวันนะคะ ก็คือวันนี้กับวันพรุ่งนี้ อ่าเราได้เดินไปแล้วแหละ สักนิดนึง อันนี้ด้านหน้าค่ะ ด้านหน้าเปิดมาก็เป็นร้านพี่เดี่ยวเลย เห็นเสื้อแดงๆ <laughs> นะคะ นั่นคือพี่เดี่ยว พี่เดี่ยว Amazing เดี่ยว ค่ะ ไปเดี๋ยวนะพาไปเดินดูว่ามีอะไรบ้างค่ะ อืม นี่พี่กิ๊กค่ะ สวนอาจเจริญ งานนี้จะดูแบบว่าไม่ไม่ได้ร้านค้าไม่ได้เยอะมากเหมือนงานก่อนหน้านี้นะคะ เพราะว่างานนี้เขาบอกว่าเพิ่งจะจัดเป็นครั้งแรก อันนี้เป็นครั้งที่หนึ่งค่ะ แล้วก็งานนี้เป็นงานสุดท้าย งาน cactus งานสุดท้ายของปีนี้ด้วยค่ะ ก็ เลย มาชมหน่อยว่ามีอะไรบ้าง ค่ะ ให้ดูบรรยากาศคนไม่เยอะค่ะ ไม่ไม่แน่นมาก
เลือกไม้นะคะสำหรับการประกวดนะคะ
เขาเข้ามาเป็นวิทยากรเรื่องเกี่ยวกับ การประกวด
แล้วขอประกาศเพิ่มเติมนะคะขอความกรุณาทุกท่านนะคะ เรายังคงต้องรักษาระยะห่างระหว่างกันนะคะ สวมหน้ากากอนามัยและใช้เจลล้างมือตลอดระยะเวลาที่ร่วมงานของเรานะคะเพื่อเป็นการป้องกันนะคะ จากโรคโควิด สิบเก้า นะคะ และเพิ่มเติมนะคะท่านใดเนาะที่ หรือมีความชื่นชอบหรือสนใจนะคะเกี่ยวกับต้น มะพร้าวทะเลทรายนะคะของเรามีมาจัด โชว์ด้านหน้านะคะเป็นต้นไม้ที่ได้รับรางวัลนะคะจากเวทีต่างๆท่านใดที่สงสัยหรืออยากว่าดูแสกน คิว อาร์ Code และมารับต้นไม้ฟรีได้ที่ด้านหน้าเวทีได้เลยนะคะ
ร้านกระถางค่ะ น่าเล็งไว้หลายรอบแล้วนะว่าจะเอาจะเอาอยากได้ แต่ก็ยังเลือกไม่ได้สักทีว่าจะ เอาแบบไหน ใบนี้สวย ราคา เห็นไหม แปดร้อยเก้าสิบ สวยทั้งนั้นเลย อันนี้จะเป็นลูกไม้นำเข้านะคะ อันนี้ น่าจะไม่ได้ถ่ายทุกร้าน เนาะแต่จะถ่ายร้านที่แบบว่า น่าสนใจ นี่แต่มีตัวหนึ่งที่น่าสนใจอยู่อันนี้อันนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะ
ซุปเปอร์บาร์ค่ะ
เท่าไหร่คะ
สองพันค่ะ
อืม แล้ว
ถามได้
แอตโตด่างอะคะ
อันนี้เหรอคะ
ค่ะ
ห้าร้อยค่ะ
อ่า ฉันฉันไม่ค่อยสนใจ ไม่สนใจ
เอามาเยอะแยะ
อะไรนะอบิรานาต้าค่ะ ไข่มังกร อืม ให้มันเล็กราคาน่ารัก อืม ร้อยห้าสิบ เรียนต้นนี้ค่ะ สุดยอด
อันนี้ไม่ได้ขายครับ
ไม่ได้ขาย อันนี้เท่าไหร่
อันนี้เหมือนกัน อันนี้ยังไม่ได้ขาย อันนี้ผมเอามาโชว์เฉย
OK，呃，这几个都不卖。之前卖，现在不想卖了，现在搞好了。之前卖你多少钱？对啊。哦，有个八。
นี้เก้าหมื่นครับ
อืม
มันเป็นทีเล็กด่าง
ค่ะ นี่ค่ะ ต้นนี้ราคาเก้าหมื่นค่ะทุกคน สีนี้ มีใครทำได้หรือยัง สวยมาก อืม สวยจัง
这个我们多少？
นี่ ยักษ์ดีแท้ สวยมาก นี่สวยจัง
一万八还是？
นี่ค่ะ
这个是我没问，但是正好
สนใจร้านนี้ได้เลยนะคะ
จะขายฮาโลวีนนี่ไปแล้วเนี่ย
เบอร์โทรศัพท์
ตอนนี้เท่าไหร่ครับ
ตรงนี้ได้เลย
ต้นนี้เหรอครับ
ตอนนี้เป็นไฮบริดใช่ไหม
ใช่ครับไฮบริดครับ
我今天没看见有这种花。
โอ้ เท่าไหร่วะเนี่ยลายมันมาแล้วนะแต่ว่า นะ อ่า ตอนนี้เก้าพัน
กระถางใบใหญ่กว่านี้มีไหมอ่ะพี่
เอ่อใหญ่
ไซส์อ่ะ กว้างกว่านี้หน่อยอ่ะ
ค่ะ
กำลังจะดูกระถางค่ะ อ่ะ มันอันนี้นะ สองใบละ อ่ะ สองใบ อันนี้ อันนี้มันมีตำหนิเหรอคะพี่ มันถึงราคาถึงต่างกัน อันนี้กับอันนี้ต่างกัน
มีมีตำหนิตำหนิเหรอคะตรง
มีใช่ไหมคะ มีหรือเปล่า
ไม่ไม่มีเหรอคะ
เพราะว่าเห็นมันเหมือนกัน
มัน
ใช่ไหม
ไม่
เอ๊ะทำไมราคามันต่างกันเยอะจัง
เออ ทำไมต่าง
แสดงไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า
สีแดงเนี่ยครับ
ใช่ใช่
อาจจะหยิบเดี๋ยวนะ เออเดี๋ยวนะเดี๋ยว
เขาวางถูกที่ไหม
อาจจะอยากวางผิดเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถามพี่เขาให้บดีพี่เราไปทานข้าวอะค่ะ
อ๋อ อ่ะอันนี้อีกใบหนึ่ง อืม อืม
เลือกเอาต้องส่งให้พี่เขาเราจะได้ไม่งง
อ่ะ พี่คะเดี๋ยวหนูฝาก
ได้ได้
หนูเลือกก่อน
สีเดียวกันใช่ไหม
ใช่ใช่
เอาใช่ไหม
เอา
ฝากไว้ก่อนใช่ไหมคะ
เอาค่ะเลือกเดี๋ยวขอเลือกก่อน
แล้ววันนี้เรามีต้นร็อกเนียนะคะ หรือต้นมะพร้าวทะเลทรายมา
อ่า
สีแดง
สีแดง
อันนี้ปากกว้างกว่า
กว้างกว่าเหรอ
เท่ากัน
เท่ากันเออ
อยากจะมาชมมาถ่ายรูปนะคะ สามารถ
สี่ใบ อืม สีไหนอีกดี สีสีสี ต้องเป็นสีนี้เหรอไม่เอา ไม่เอา สีเหลืองเหรอ
อืม
เนาะ texture แบบนี้มันโอเคกว่าเนาะ อืม ห้าใบ
บอกพี่เขาว่าห้าใบคือเท่าไหร่
เนี่ยค่ะ ห้าใบ
ห้าใบนะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาอีกทีใช่ไหมคะ
เอ่อหรือว่าพี่คิดเงินเลยได้ไหมคะหรือว่ายังไง
เดี๋ยวเดี๋ยว พอดีพี่เจ้าของร้านอะแกไปทานข้าวเดี๋ยวพี่ถามแกก่อนว่าราคามันปนกันอยู่หรือเปล่าอะไร
อ๋อ เออค่ะ
นะคะ
ไม่หนูจะได้ถ้าให้นั่นหนูจะได้ต่อว่า
อ๋อได้
ห้าใบพันหนึ่งได้ไหม
เดี๋ยวนะ
ค่ะ
พันเลยเหรอเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพี่ถ่ายรูปให้แก
<laughs> ค่ะ ตื้อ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 
สอบถามได้นะครับ
เดี๋ยวจะมี อ่าเหมือนเป็นการคุยแลกเปลี่ยนความรู้อะค่ะ อ่าจากพี่ปิ๊บค่ะ กลุ่มลังโจรแล้วเดี๋ยวเราจะมีพี่โกมาด้วย แล้วมีเฮียบ๊อบ นั่งอยู่ตรงนู้นนะคะ กลุ่ม cactus โฮมค่ะ เห็นไหมทุกคน อาริโอคาปัส ดอกนางช่างสวยอะไรเช่นนี้ นี่ อ๋อขนนก ใช่ค่ะ ตัวละแปดร้อยค่ะทุกคน เนี่ยตอนแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นน่ะไม่อยากได้อ่ะ อยากได้จังเลย พี่บอยอยากได้ตูดตูดตูด
ซื้อไปฝากเขาไหมล่ะ
ไม่มีอะดิ อันนั้นเป็นโคโน่
เอาไหมล่ะ
ไล่ทับไล่ทับเต็มไปหมดเลย
แกะมาขายต้นละแปดร้อยแล้วอ่ะ
สุดท้ายได้เสียตังค์แล้วค่ะทุกคน ได้กระถางไป หกใบในราคาหนึ่งพันบาทพี่กำลังแพ็คให้อยู่ พี่ใจดีมากลดให้ <laughs> จริงๆมันใบหนึ่งร้อยแปดสิบอ่า แล้วมัน ยังไม่ครบพันไงนะก็เลยขอพี่เขา ถ้าอีกใบหนึ่งพันหนึ่งได้ไหมพี่เขาก็ให้ค่ะใจดี กำลังกำลัง กำลังแพ็คให้อยู่ ได้ค่ะไม่เป็นไร ค่ะ กำลังแพ็คกำลังแพ็ค อืม
ร้อย
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวให้แฟนหนู <laughs> หกใบนะคะ
หกใบค่ะ
ค่ะ ค่ะหนึ่งค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ <laughs> นี่ พี่มีขายที่อื่นอีกไหมอะคะ
เอ่อ
ขาย
มีข้ามปีเลยค่ะ
อ๋อขายขายจะออกงาน
ข้ามปี ใช่ใช่พี่ไปออกงาน Cactus Mania Farmer แล้วก็งานแฟร์
อืม
แล้วก็งานงานเนี้ยค่ะเอ่อ
อืม
Cactus Colorful
แล้วในในเพจพี่มีขายไหมคะ
ในเพจ
ไม่ค่อยได้ลง
จากลายอันนี้ที่ผมบอกเนี่ยเราก็จะเริ่มแยก ใช่ แต่เราแยกเพื่ออะไรแยกเพื่อให้เราประมาณได้ว่าที่โตมามันจะเป็นอย่างนี้
เขามีเวิร์กช็อปค่ะเขาบอกว่าเป็น การ แนะนำ
นึกออกไหมครับ
วิธีดูไม้เพื่อจะส่งประกวด
คือเราเคย ในหัวเราว่าโตมาลักษณะมันจะเป็นแบบนั้นไหม
อ่า ดูไม้ที่สวย
เราก็เลยต้องลองแยกดู ทีนี้
อืม
ไอ้ต้นเนี้ย โตมาจะเป็นแบบไหน โอเค อ่ะน้อง
นี่ อันนี้พี่ปิ๊บค่ะ มีโกตี มีพี่บ๊อบ
ทั้งทั้งหมดมันเป็นการเดาสุ่มนะครับคือคือมันคือการการเหมือนเป็นการวิเคราะห์แบบเดาอะว่าแบบว่าเอ๊ะมันน่าจะเป็นแบบไหนเป็นการ
ดาวดาว ใช่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นไม้เมล็ดนะครับมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดผมต้องบอกเลย
ได้ บางต้นเนี่ยเราซื้อมาสวยกว่าโค้ดนะครับ ต้นใหญ่นะ
เออ ถ้ามีคนหนึ่งมีคนหนึ่งซื้อมาสี่หมื่นพี่น้องมาถึงมาถึงบ้านเราเลี้ยงมาสี่กว่าสี่พันยังไม่ซื้อเลยเนาะ
หายไปครึ่งหนึ่งคิดว่า
<laughs> นะคะก็เป็นความรู้ ในเรื่องการดู
อ่ะ
อ่ะไม้ต้นนี้นะครับ
ยิมนะคะ
ถ้าให้ผมดูตอนนี้
ดูสีดูลาย
ลายเขาเนี่ยมันจะ
ดูบ้าง
มันก็ส่วนมันจะมีลายปนกันนะ
ปนกัน
ครับฝั่งหนึ่งเนี่ยฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นเขียวเข้าบ้าง
มัน มันจะลำบากนิด อินเวิร์ อ่า
อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะมี
เป็นอินเวิร์
invert อยู่
นิดนิด
ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นลายเขียวล้วน
ล้วนแล้วก็มีด่างด่าง
อืม
ด่างล้วน
ด่างพืชมาด้วย
อันนี้เขาเรียกว่าไม้ครู
ไม่แต่หนูต้องบอกนะ
นี่ไม้ไม้ครู
มีมีอยู่ท่านหนึ่งนะครับผม
เออเนี่ย
เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะ
อ่าครูบาอาจารย์
บอกเลยว่าให้ไม้เรามาเป็นไม้ครูชั้นดี
ครับ เนี่ยสมัยผมหัดเล่นไม้ใหม่ๆครับผม
ให้มาต้นนี้
ผมซื้อต้นนี้ครูบาอาจารย์นะครับ
ต้นนี้ผมบอกเลยนะสองแสนก็ไม่ขาย เอาพูดตรงๆอันนี้จากใจเลยเป็นไม้ครูบาอาจารย์
เนี่ยครับ
คือไม้เนี่ยมันจะมีเขียวล้วน
เออ
ด่างล้วนเขียวเข้าบ้านลายอินเวิร์ด ที่พูดมาต้นนี้มีทุกอย่าง
อยู่ในต้นเดียวนะครับ คนที่ครูบาอาจารย์ที่ผมพูดถึงก็คือเนี่ยครับ
นะ
<laughs>
เออพี่พี่ว่าพี่ว่ายังไงให้มันได้สี่ลายเลย
คือ
คือมีน้ำด่างปื้ด
คือ
อันนี้เขียวเข้าบ้านนะ
คือซื้อมาตั้งแต่ต้นอย่างนี้นะครับ
ฮะ
ตอนนั้นบอกว่าพี่ผมอยากได้ไม้สวยๆของพี่ต้นพี่เอ่อเนี่ยต้นต้นนี้อ่า
นี่ข้อเดียวข้อเรื่องข้อเดียวกัน
เขาบอกว่าคอกเดียวกันน้องเอาไปลองเลี้ยงดูนะครับเลี้ยงมาเป็นอย่างนี้ครับ
นี่ฮะ
เนี่ย ผมก็ให้โค้ชตั้งชื่อโค้ชตั้งชื่อว่าอะไรครับ
อันนู้นชื่ออะไร
หมีภู
อ่าอันนี้หมีพังฮะ ชื่อหมีพังตัวนี้
นะครับ
มีทุกลายฮะมีทั้งระบบ
แต่ว่า
มีเขียวด่างอ่ามี เขียวล้วนมีด่างปื้ดด่างแบบไม่มีเขียวอะไรคนเลย
เออแต่เป็นเป็นเป็นไม้ครูบาอาจารย์
อ่า
ครับแต่ถามว่า ไม้แบบเนี้ย เราเราซื้อมาเราทำอะไรไม่ได้เหรอไม่ใช่นะครับ
ใคร
อ่าต้อง
ผม
สนใจก็
บอกนะ
ผมผมให้ดูนะ
ไปตามดูข้อมูลกันได้ต่อในเพจ
อ่ะหน่อนี้ สวยไหมสวย
อ่าในกลุ่มนะคะ Cactus Home ค่ะ
สวย หน่อนี้นะครับ
เดี๋ยวนำไปแล้ว
หน่อนี้นะครับอันนี้คือไม้หน่อครับ
<laughs> ไปทำเป็นน้ำจิ้มค่ะ
ไม่